หมดเลย
เออ
โอ้
โอ้ยปลายังเนี่ย
โอ้ใหญ่แห้งเด้อพี่น้องเอ้ยใหญ่แห้งพวกนี้ ตายตายตายใหญ่แห้ง โอ้เบ็ด
โอ้เบ็ด
โอ้ใหญ่แห้ง
ไปแมนบ่
อู้
ใหญ่อีหลีบ่
ปลาดุกแล้วพุ่นน่ะโอ้โตบักไง
ออกเด้อออกเด้อ ออกเด้อ
ขึ้นมาคือดึงมาคือขึ้นมา
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้
้
ได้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 
โอ้
โอ้โตบักไง
บวยแม่เว้ย ใหญ่แห้งครับเว้ย
ป้า
ตายบ้านนี้
ปลาดุกอีหยังวะ
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งิ
เอ ด เจ้าคือหมานแถมมือนี้
เพิ่งใส่ไปได้นี่ครับผม เพิ่ง <laughs>
<laughs>
เพิ่งใส่ไปโอ้ใหญ่แห้งเด้อนี่
เออ
ใหญ่กว่าขาอีเด่นอีก
ตายตายตาย
ไปไปโจโจโอ้
โอ้
ลาบต้องลาบต้องลาบล่ะมันใหญ่แห้งมึง
โอ้
ใหญ่แห้งครับผม
ไปเอาหยังอัน
เดี๋ยววางก่อนวางก่อน
เนียงมัน
วางก่อน
โอ้
อืม
โอ้
โอ้
ใหญ่แฮง
มันใหญ่เกิน
อืม
มันใหญ่เกิน
ใหญ่แห้ง
เดี๋ยวปลดก่อนครับ
อู้ ตัวใหญ่แห้งครับผมตัวใหญ่แห้ง
โอ้ยเบ็ดหัก
อู้เบ็ดหักเลยครับผมเบิ้ง
คือผมว่าตัวใหญ่
อู้
ว้าว
อู้ลุดลุดลุด
อู้
อุ้ยตายตายตาย
เบิ้งเบิ้งพี่น้อง
เกือบเกือบแล้วเห็นบ่
เกือบว่าท่าน
แล้วทั้งที่เซ่ โอ
เกือบว่าท่านพี่น้องเกือบว่าท่าน
้ยหมานหมานหมานแห้งหมานแห้งฝนตกลิ้นแบบนี้
เกือบว่าท่านครับตัวเป็นไงเลย เออ เกือบว่าท่านพี่น้อง อู้ถือแล้วครับผมพี่น้องถือแล้ว อู้ ไงครับเด้อนี่เด้อ
อุ้ยไปยังอีกปลาดุก
อู้ มาดูอีกแล้ว มาดูอีกแล้วครับ
ระวังมันหลุด
อู้ อู้ ไงครับเนี่ยครับผม เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ปัดโถ อู้
ใส่สวย
ไงแห้ง เดี๋ยวสี่ตัวแล้วครับผมสี่ตัวแล้ว บักไงด้วย ถือแม่ตา ถืออีกแล้วป่ะ
เออ ปลายังบ่เนี่ยอยู่เลยบ่เนี่ย
ไห้ไห้ อุ้ยบังคับผมยุบยุบเลย ปลาอย่างนอน
ปลาคอนะแม่เนาะ
ปลาคอนะแม่ครับเบิ้งเบิ้งอุ้ย อุ้ยใหญ่อยู่ด้วยครับนี่
นี่ปลาดุก
ปลาดุกอีกเทือนครับผม อุ้ยน่ะ
นี่ปลาดุกนะ
ปลาดุกหน้าครับผม อู้
กินจังสิถอดง่า
กอกอหน่วยตาป่ะ
อืมมักกองสิ
โอ้
ใส่กำลังงาม
ใส่กำลังงามเลยเนี่ย ตัวนั้นอยู่บ่พี่ชา
เยอะๆไปเลย
เออใหญ่แฮง
ปลาดุก